สวัสดีครับวันนี้พบกับปู่ป๋องป้อนข่าวกันอีกแล้วครับวันนี้เราก็จะมีข่าวอะไรมาป้อนให้นั่นเองครับวันนี้เราก็จะถือว่าเป็นข่าวดีความคืบหน้าไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองครับเพราะว่าธรรมนัสเข้าใจหัวอกลูกชาวนาชงค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทเตรียมเสนอเข้าครม.แน่นอนนั่นเองครับ สำหรับกลุ่มสมัชชาคนจนก็ได้มีการประกาศยุติการชุมนุมแล้ววันนี้ยันพอใจผลเจรจารัฐบาลคืบหลังปักหลักชุมนุมยาวนานกว่า1เดือนรัฐมนตรีว่าการเกษตรรุดพบปะตัวแทนกลุ่มสมัชชาคนจนพร้อมส่งกลับบ้านทันเกี่ยวข้าวยันรัฐบาลไม่ทิ้งปัญหาเดินหน้าเคลียร์ทุกปมให้ชาวบ้านตามที่รับปากประกาศเล็งหนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวอีกไร่ละพันสูงสุดรายละไม่เกิน 20,000 บาทก่อนเสนอเข้านบข.และครม.พิจารณาตามขั้นตอนต่อไปนั่นเองครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 เมื่อเวลา 09.00 น.ณ บริเวณถนนลูกหลวงข้างกระทรวงศึกษาธิการร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะเดินทางพบปะแกนนำสมัชชาคนจนและชาวบ้านที่มาปักหลักชุมนุมต่อเนื่องเป็นเวลา 31 วันเพื่อเรียกร้องปัญหาความเดือดร้อนที่สั่งสมมานานซึ่งขณะนี้กรอบการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาตามข้อเรียกร้องมีความคืบหน้าเป็นที่น่าพอใจจึงได้ประกาศยุติการชุมนุมเป็นวันสุดท้ายนั่นเองครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ขึ้นเวทีกล่าวกับกลุ่มสมัชชาคนจนว่าตลอดระยะเวลาที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เข้ามาดูแลรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องกลุ่มสมัชชาคนจนขณะนี้ถือได้ว่าข้อสรุปและตกลงร่วมกันแล้วว่ารัฐบาลจะดำเนินการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐตามที่ได้มีการนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้รับทราบไปแล้วนั่นเองซึ่งผลการดำเนินงานก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจของพี่น้องกลุ่มสมัชชาและมีมติเห็นฟ้องรวมกันที่จะเดินทางกลับตามเวลาที่กำหนดไว้หลังจากปักหลักชุมนุมมาตั้งแต่ 8 ตุลาคมจนถึงวันนี้ 8 พฤศจิกายนรวมเป็นระยะเวลากว่า 1 เดือนนั่นเองครับโดยวันนี้ทางรัฐบาลได้จัดเตรียมรถประจำทางกว่า 30 คันรองรับพี่น้องกลุ่มสมัชชาคนจนเพื่อพาเดินทางกลับภูมิลำเนาและกลับไปเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวตามฤดูกาลนั่นเองครับขอยืนยันว่ารัฐบาลมีความปรารถนาดีให้ความสนใจมีความจริงใจที่จะร่วมในการแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและในฐานะที่ผมก็เป็นคนหนึ่งเป็นลูกชาวนาเข้าใจว่าปัญหาของชาวบ้านทุกคนมี ที่มาปักหลักรวมตัวกันเพื่อสะท้อนปัญหาให้กับรัฐบาลนั่นเองครับ หลังจากนี้จะสะสางปัญหาเก่าโดยเร็วขออย่าเบื่อรัฐบาลเข้าใจวันนี้ทุกคนมารวมตัวกันเพราะได้รับความเดือดร้อนและในฐานะตัวแทนรัฐบาลต้องขอประกาศกับพี่น้องว่าการเข้ามาพูดคุยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั่นเองครับจนเมื่อวานนี้ได้ข้อสรุปซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รองนายกภูมิธรรมเป็นตัวแทนรัฐบาลรวมถึงผมที่ได้รับมอบหมายเข้ามาแก้ไขปัญหาทุกอย่างตามที่พี่น้องกลุ่มสมัชชาได้สะท้อนมาให้รัฐบาลจนพี่น้องชาวบ้านทุกคนพอใจและนำไปสู่การประกาศยุติการชุมนุมในที่สุดรัฐมนตรีว่าการเกษตรกล่าวไว้เช่นนี้นะครับสำหรับการก้าวหน้าการดำเนินของคณะกรรมการย่อยทั้ง 6 คณะที่มีการแต่งตั้งเรียบร้อยนั้นเบื้องต้นขณะนี้กระทรวงพลังงานได้กำหนดจัดประชุมนัดแรกในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้จากนั้นคณะกรรมการในส่วนของกระทรวงเกษตรได้กำหนดจัดการประชุมในวันที่ 20 พฤศจิกายนต่อด้วยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานและกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมตามลำดับโดยจะมีการแจ้งกับพี่น้องกลุ่มสมัชชาคนจนให้รับทราบอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับรัฐมนตรีว่าการเกษตรกล่าวทิ้งท้ายว่านอกจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบช่วยเหลือ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยเห็นชอบ 2 มาตรการเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวนั่นเองครับ 1 ก็คือสินเชื่อชะลอการขายข้าวในช่วงต้นฤดูข้าวนาปี 66/67 2 สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนั่นเองในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้จะมีการประชุมหารือให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทเกษตรกรครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่หรือคิดเป็นเงินก็ 20,000 บาทต่อครัวเรือนภายใต้โครงการสนับสนุนราคาค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2566/67 ซึ่งจะมีภารกิจรายละเอียดกรอบแนวทางดำเนินการเพื่อเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวหรือนบข.ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบโดยเร็วอีกด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวเรื่องราวดีๆวันนี้เอามาฝากกันนะครับชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามให้ปู่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ